รู้หรือไม่ ผลิตภัณฑ์ห้องเรียนการงานอาชีพ โรงเรียนท่าชัยวิทยา เขามีอะไรบ้าง เรียนรู้อย่างไรให้สนุก รู้จักการวางแผนการทำงาน แก้ไขปัญหาด้านการจัดการผลผลิต รู้จักฝึกคิด ลงมือปฏิบัติจริง นำสิ่งที่อยู่ท้ายสวนมาสร้างมูลค่า นี่คือแนวคิดหลักของการจัดการเรียนการสอนของกลุ่มสาระการงานอาชีพ โรงเรียนท่าชัยวิทยา โรงเรียนท่าชัยวิทยาเป็นโรงเรียนขนาดกลางที่มีบริบทโรงเรียนและชุมชนที่เหมาะแก่การประกอบอาชีพการเกษตร ภายใต้การบริหารงานของนายณัฐพล คัมภีรพจน์ ผู้อำนวยการโรงเรียน และนางสาวปิยพร อาสารบ รองผู้อำนวยการโรงเรียน โดยมีครูผู้จัดการเรียนการสอนในกลุ่มสาระการงานอาชีพ คือ นางสาวเดือนเพ็ญ วงศ์จันทร์ รูปแบบการจัดการเรียนการสอนรายวิชาการงานอาชีพ ยังคงยึดหลัก Best Practice ที่ต้องการสอนให้นักเรียนคิดเพื่อเชื่อมโยงในการนำผลผลิตทางการเกษตรมาเพิ่มมูลค่าสินค้าทางการเกษตร เป็นการเชื่อมโยงงานเกษตรสู่งานคหกรรม จึงเป็นที่มาของผลิตภัณฑ์ห้องเรียนและโรงเรียนที่หลากหลาย โดยเริ่มต้นจากการเรียนรู้งานเกษตร เพาะขยายพันธุ์พืช เพื่อเพิ่มผลผลิต เมื่อพืชมีจำนวนผลผลิตที่มากขึ้น จึงร่วมกันหาแนวทางบริหารจัดการผลผลิตโดยการนำมาแปรรูป และจึงเป็นที่มาของผลิตภัณฑ์ชิ้นแรกที่ชื่อว่า สองเกลอท้ายสวน ผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากการที่พบว่าในโรงเรียนมีต้นมัลเบอรี่หรือต้นหม่อนจำนวนมาก และในชุมชนท่าชัยมีต้นและผลของมะม่วงหาวมะนาวโห่ที่มากมาย จึงคิดหาวิธีการที่จะนำมาแปรรูปเพื่อให้เกิดผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย ภายใต้แบรนด์สองเกลอท้ายสวน จึงเป็นที่มาของโครงงานอาชีพ โดยมีขั้นตอนการดำเนินงานคือ เริ่มจากการประชุมหาหัวข้อโครงงาน สำรวจพืชในโรงเรียน ออกแบบโลโก้ และคิดการแปรรูปสินค้าให้มีความหลากหลาย บรรจุสินค้าลงในบรรจุภัณฑ์และติดฉลากสินค้า นำสินค้าตัวอย่าง เก้า ชนิด ให้กลุ่มเป้าหมายทดลองชิม และสอบถามความคิดเห็นพร้อมข้อเสนอแนะเพิ่มเติม นำข้อเสนอแนะมาปรับปรุงรสชาติและบรรจุภัณฑ์ นำผลิตภัณฑ์ที่ปรับปรุงกลับไปให้กลุ่มเป้าหมายทดลองชิมอีกครั้ง ปรับปรุงสินค้าและทดลองวางจำหน่ายในชุมชน ผลิตภัณฑ์สองเกลอท้ายสวนจึงเป็นต้นแบบการแปรรูปของผลผลิตท้ายสวนอีกหลายชนิด อาทิเช่น การแปรรูปเห็ดนางฟ้าเป็นข้าวเกรียบเห็ดที่ทดลองทำในชั้นเรียนและนำไปจำหน่ายเพื่อสร้างรายได้ให้กับนักเรียน ตลอดจนการสร้างผลิตภัณฑ์ประเภทเครื่องดื่มและน้ำพริก การจัดทำของที่ระลึกต่างๆ ที่นักเรียนสามารถนำไปต่อยอดสู่การประกอบอาชีพสุจริตในอนาคตได้ และนี่ก็คือผลิตภัณฑ์สองเกลอท้ายสวนและผองเพื่อน ที ดับเบิลยู ของโรงเรียนท่าชัยวิทยา
เชอร์รี่ นมสด
ใช่ค่ะ
โยเกิร์ต
ใช่ค่ะ
เอ่อรสชาติก็กลมกล่อมดีนะ มันก็ออกเปรี้ยวนิดๆ ไม่หวานจัดนะ ใช้ได้ ถือว่าอร่อย เนาะอร่อย
ปรากฏว่า
เหมือน
เหมือนนมนม
พูดว่าอร่อย
ก็ก็มันมีนมอยู่ในอะ
มันก็อร่อยดีนะ
ขายได้ไหมคะ
ขายได้ไหมขายได้
อุ้ย
อร่อยอร่อย
ขอบคุณค่ะ
หยอกหยอก